สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ของ Bitcoin กันค่ะ ที่หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ทำไมมันดูนิ่ง ๆ จัง แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย เหมือนเป็นช่วงที่แรงอัดกำลังสะสมตัวสูงมากเลยนะคะ เหมือนกำลังรอว่าจะไประเบิดทางไหน
ใช่เลยครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากตอนนี้เลย คือตลาดไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์แบบสวิงไปมาเหมือนช่วงก่อนๆ แต่มันกำลังรอการปลดล็อกเงื่อนไขทางเทคนิคที่ชัดเจนมากๆครับ ซึ่งมีตัวเลขสำคัญอยู่ สองถึงสาม จุดที่เป็นเหมือนกำแพงกับแนวรับตัดสินเลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เป้าหมายของฝั่งกระทิงก่อนเลยดีกว่า ตัวเลขสำคัญที่สุดที่ต้องผ่านไปให้ได้นี่คืออะไรคะ
คือด่าน หนึ่งแสนสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ครับ
แสนสามพันห้าร้อย
ครับผม การที่ราคาจะกลับไปเป็นขาขึ้นแบบเต็มตัวได้เนี่ย ต้องทะลุกำแพงนี้ไปให้ได้ก่อน ถ้าผ่านไปได้สำเร็จนะ มันจะเป็นการยืนยันเลยว่ากระทิงกลับมาคุมเกมแล้วจริง ๆ แล้วก็เป็นการเปิดทางให้ราคาวิ่งต่อไปในรอบใหม่
อืม
แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ ถ้าการดีดตัวขึ้นไปครั้งนี้มันไปไม่ถึง หนึ่งแสนสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือถ้าจะขึ้นจริงก็ต้องทำลายสถิติเก่าให้ได้ก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนจะมีสัญญาณเตือนบางอย่างที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะข้อมูลจากฝั่ง stablecoin
เป็นจุดที่ต้องระวังเลยครับ
ค่ะ ที่ว่า ยู เอส ดี ที supply กำลังลดลง อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับผม คือข้อมูลนี้ตีความได้ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยว่า เงินทุนใหม่ยังไม่ได้ไหลเข้ามาในตลาดมากพอ
อืม
ที่จะมาสร้างความแข็งแกร่งให้ตลาดกระทิงในตอนนี้ได้ พอสภาพคล่องใหม่ไม่เข้า แล้วถ้าเกิดแรงเทขายขึ้นมา จนราคาทะลุแนวรับสำคัญที่ แปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ลงไป
แปดหมื่นหก
ใช่ครับ มันก็จะเป็นการเปิดประตูสู่โหมดขาลงอย่างต่อเนื่องไม่ทันทีเลย
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก ได้ยินมาว่ามีจุดที่เหมือนเป็นเอ่อระเบิดเวลารออยู่ด้วย
ใช่ครับ มันคือบริเวณที่เรียกว่า liquidation cluster
Liquidation clusters
ครับ คือเป็นจุดที่มีคนวางเดิมพันไว้จำนวนมหาศาลเลย แล้วก็พร้อมที่จะสร้างแรงเหวี่ยงให้ตลาดอย่างรุนแรงมาก
โห
ข้อมูลระบุมาชัดเจนเลยนะครับว่า ถ้าราคาสูงกว่า แปดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์
ค่ะ
จะมีการล้างสถานะ short มูลค่ากว่า เก้าร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งอาจจะดันราคาให้พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลย
เกือบพันล้านเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าในทางกลับกัน ราคาต่ำกว่า แปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์
แนวรับสำคัญของเรา
ถูกต้องครับ ก็จะมีการล้างสถานะ long มูลค่าราวๆ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งอันนี้ก็จะลากราคาให้ดิ่งลงอย่างหนักได้เหมือนกัน
โห แปลว่าตลาดเหมือนสร้างกับดักไว้รอตัวเองเลยนะคะเนี่ย ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนก็มีโอกาสเกิดแรงกระชากที่รุนแรงได้ทั้งนั้นเลย
ถูกต้องครับ มันคือเชื้อเพลิงที่รอการจุดชนวน ซึ่งทำให้สถานการณ์ตอนนี้น่าจับตาเป็นพิเศษ เพราะการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปไม่น่าจะเป็นการขยับแบบธรรมดาธรรมดาแล้ว
แล้วจากข้อมูลทั้งหมดนี้เราควรจะมองสถานการณ์ตอนนี้ยังไงดีคะ
คือแทนที่เราจะคาดเดานะครับ ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการรอให้ตลาดเป็นคนตอบ
รออย่างเดียวเลย
ใช่ครับ คือเราต้องจับตาดูการทะลุออกจากกรอบราคาเป็นหลักเลย ถ้าทะลุ หนึ่งแสนสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ได้ อันนี้ก็เป็นการยืนยันโหมดกระทิง
ค่ะ
แต่ถ้าหลุด แปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ก็คือเปิดโหมดขาลงต่อเนื่อง ตอนนี้ตลาดอยู่ในโซนที่แบบชี้ชะตาจริง ๆ ที่พร้อมจะเหวี่ยงไปได้ทั้งสองทาง กลยุทธ์คือการรอดูจุดเบรกมากกว่าการเดาใจตลาดครับ
สรุปได้ชัดเจนมากเลยค่ะ ก็คือ Bitcoin อยู่ในจุดวัดใจ โดยมีแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งแสนสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ และแนวรับที่ แปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ เป็นตัวตัดสินทิศทาง พร้อมกับมีจุดล้างพอร์ตที่อาจจะสร้างความผันผวนรุนแรงรออยู่
ครับผม และอาจจะขอทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดต่อกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
คือในเมื่อมีเดิมพันมูลค่ามหาศาลรออยู่ที่กรอบราคานี้คำถามที่สำคัญอาจไม่ใช่แค่ว่า ราคาจะทะลุไปทางไหน แต่อาจจะเป็นอะไรคือปัจจัยที่จะมาเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดแรงมหาศาล พอที่จะทะลุโซนเหล่านั้นไปได้
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ